Vios ปี สองพันสิบแปด ครับคุณผู้ชม คันนี้นะครับผมราคานะครับบอกเลยว่าอยู่ที่นะครับผม สามแสนนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้นะครับจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณนะครับ หกพัน กว่าบาทนะครับตลอดอายุสัญญานะครับผมนี่ภายในนะบอกเลยว่าคุมโทนนะครับสีดำนะครับนะตัดกับสี rose gold สวยๆแบบนี้นะครับรับประกันความเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับนะทุกอย่างองค์ประกอบเดิมทุกอย่างทั้งคันแน่นอนนะครับทั้งเบาะหน้าเบาะหลังสภาพสวยสภาพดีนะครับอยากจะเห็นโครงสร้างและเครื่องยนต์เป็นอย่างไรแล้วก็ช่วงล่างนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมถ่ายให้ดูแบบครบทุกรายละเอียดอย่างแน่นอนเหมือนพี่ๆมารับชมรถด้วยตรงพี่เองเลยแล้วผมจะผ่อน rate ผ่อนนะครับแล้วก็รายละเอียดทุกอย่างในตัวรถคันนี้เลยนะครับว่าอะไรเป็นยังไงสเปคยังไงเท่าไหร่ใครที่สนใจ Vios นะครับมาไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับดูคลิปนี้ให้จบบอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆครับผม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมพามารับชมรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับกับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับราคานะครับผมบอกเลยนะครับอยู่ที่ สามแสนนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับรถปี สิบแปด สีดำเดิมโรงงานน็อตไม่มีขยับเลยนะครับรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมพามารับชมนะครับพาเพื่อนๆดูรายละเอียดของตัวรถนะครับว่าสวยจริงไหมนะครับไม่ใช่แค่บอกแค่ราคาแล้วก็ไปนะครับอันนี้คือถ่ายให้ดูครบๆเลยนะครับเหมือนพี่ๆเนี่ยมาดูรถด้วยตัวพี่เอง นะครับไม่ว่าจะตามโป่งซุ้มล้อช่วงล่างโช้คปีกนกต่างๆหรือว่าพวกอะไรต่างๆนะครับเครื่องยนต์โครงสร้างนะครับคัสซี body ทุกอย่างเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทั้งหมดเลยนะครับและคันนี้นะครับสเปคเลยก็คือนะครับแนะนำเลยนะครับ ใครนะครับที่มีรายได้นะประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับผมเอาคันนี้ไปขี่ได้เลยนะครับจบๆนะครับนะติดต่อเข้ามานะครับแต่จริงๆแล้วเราออกในทุกอาชีพนะไม่ว่าจะเป็นพวกข้าราชการพนักงานบริษัทนะครับธุรกิจส่วนตัวนะครับหรือว่าจะเป็นพวกแบบค้าขายออนไลน์หรือว่าร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าต่างๆนะครับสามารถออกได้นะครับนะทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะครับผมถ้าไม่ติดพวกเครดิตติดบูโรติดแบล็คลิสต์หรือราชานะครับนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามีทางออกให้นะครับมีไฟแนนซ์รองรับมากกว่าสิบสถาบันนะครับอย่างที่เห็นตรงหน้าครับเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า ตัวนี้นะครับเป็นตัวโฉมใหม่ตัว Minor Change แล้วนะครับนะเป็น หนึ่งจุดห้า อี ปี สิบแปด นะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับเป็น สอง เอ็น อาร์ นะครับผมก็จะได้ในเรื่องข้อดีก็คือหนึ่ง ประหยัดน้ำมันนะครับขับขี่ในเมืองสบายนะครับเกียร์เป็น ซี วี ที นะครับผมมาดูกันต่อเลยด้านหน้าครับ ด้านหน้าโคมเดิมไฟเดิมนะ multi-reflector สวยใสนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับนะตัวรถเป็นสีดำนะครับผมตัวกระจังหน้าก็เป็นสีออกสีเทาๆดำๆแบบนี้นะครับสวยๆนะครับดำดุๆนะครับนะเอาไปแต่งก็หล่อขี่เดิมๆก็ดีนะครับนะถ่ายให้เห็นรายละเอียดชัดๆชัดๆแบบนี้นะครับเส้นสาย body นะครับตัวรถทุกอย่างเดิมองค์ประกอบเดิมทุกอย่างทั้งหมดแน่นอนนะครับแวะดูล้อกันสักหน่อยครับคุณผู้ชมนะครับล้อนะครับคันนี้ นะครับได้เป็นแม็กเดิมอลลอยขอบ สิบห้า นิ้วนะครับมาพร้อมกับยางเดนลอปนะครับดอกยังลึกๆทุ่มๆนะครับขับขี่ได้ยาวๆนะครับสองปีต้องมีนะครับนะยางปี ยี่สิบสาม ด้วยแก้มนิ่มๆนุ่มๆเลยนะครับด้านหน้าก็จะเป็นดิสเบรกข้างหลังก็จะเป็นดรัมเบรกนั่นเองนะครับมาเป็นแม็กแบบสี่รูร้อยนะครับนะรองรับนะครับแม็กแต่งนะครับได้ทุกสถาบันเลยนะครับนะสำหรับใครที่อยากจะไปแต่งรถแต่งสวยแต่งหล่อนะครับนะสำหรับผู้ชายนะครับหรือผู้หญิงที่ชอบแต่งรถนะครับเอาไปได้เลยนะครับนะดูครับโช้คต่างๆนะครับไม่มีน้ำมัน ซึมไหลเยิ้มนะครับไม่มีโช้คไม่มีแตกไม่มีอะไรแน่นอนนะครับช่วงลงช่วงล่างปีกนกโช้คอัพต่างๆนะครับนี่คัสซีนะครับให้ผมมุดให้ดูแบบนี้เลย นะครับให้ดูแบบนี้เลยปุ่งซุ้มลงปุ่งซุ้มล้อนะครับทุกอย่างเดิมนะครับองค์ประกอบเดิมๆแน่นอนนะครับผม อันนี้ผมกล้าพูดด้วยตัวของผมเองเพราะผมใช้ Vios อยู่นะครับนะก็เลยมาทำ Vios นะครับขาย Vios โดยตรงเลยดีกว่านะครับผมน่าจะตอบคำถามพี่ๆได้ดี นะครับผมกระจกมองข้างครับก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับสีดำเดิมโรงงานนะครับเงาฉ่ำๆแบบนี้นะครับสวยใสแน่นอนนะครับผมเดินให้เห็นจากให้ห่างจากตัวรถประมาณสองเมตรนะครับผมเดินช้าๆให้พี่ๆนะครับได้จับผิดตัวรถได้เลยนะครับให้ดูสีสันผิวพรรณนะครับให้ดู body ให้ดูช่องไฟการเว้นระยะห่างของตัวรถได้เลยนะครับว่ารถคันนี้มันเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่เคยผ่านการแต่ง remap อะไรพวกนี้ไม่มีนะครับคือน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะครับด้านหลังครับก็จะเป็นแบบดรัมเบรกนะครับแม็กนี่ก็สังเกตได้ง่ายๆไม่มีรอยเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดนะครับองค์ประกอบทุกอย่างคือเดิมๆเลยนะครับด้านท้ายตัวรถครับ นี่ดูครับ โช้คต่างๆนะครับช่วงล่างนะครับคานข้างล่างต่างๆนะครับยังใหม่ๆแบบนี้เลยไม่มีแม้แต่คราบสนิมนะครับพักปลายนะครับท่อนะครับทุกอย่างนะครับดูครับเลสยังเงาๆแบบนี้อยู่เลยนะครับบ่งบอกได้เลยว่ารถเนี่ยครับ ค่อนข้างใหม่เลยนะครับนะไว้ใจได้แน่นอนนะครับนะไม่เป็นไม่ใช่เป็นรถย้อมแมวนะครับมาขายลูกค้าแน่นอนนะครับคันนี้คันนี้นะติดตั้งเซ็นเซอร์ท้ายมาถึงสองจุดด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหมาะเลยนะครับสำหรับมือใหม่หัดขับนะครับถอยเข้าจอดนะครับนะกลัวจะเบียดทรงเบียดเสาหรือว่ากลัวจะโดนสิ่งกีดขวางด้านหลังนะครับยังไม่ชำนาญนะครับดีแล้วนะครับเอาคันนี้ไปขับได้เลยมีทำอ่ามีเซ็นเซอร์ท้ายนะครับติดตั้งมาแล้วด้วยเดิมๆแบบนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผมสวยเลยนะครับมาดูล้อด้านขวากันบ้างครับ นะครับไม่มีรอยเจิมนะครับนะสังเกตได้เลยนะครับไม่ต้องก้มไปก็ได้นะครับให้เห็นแบบนี้เลยก็ว่าชัดเจนนะครับรถเดิมๆแน่นอนนะครับเส้นสายตัวรถทุกอย่างเดิมองค์ประกอบเดิมทั้งคันแน่นอนนะครับผม นะเดิมๆนะใครสนใจ feeling แบบนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า นะครับข้อดีของ Vios เลยคุณขี่ไปคุณไม่ต้องซ่อม นะครับแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเกียร์ตามระยะทางแค่นั้นนะครับไม่ต้องไปกังวลเลยว่ารถจะมีปัญหาจุกจิกต้องซ่อมนู่นซ่อมนี่ไม่ต้องครับขี่ไปเลยครับผมสิบปีนะครับขี่ไปเลยครับไม่ขี่จนเบื่อนะครับไม่ต้องซ่อมไม่ต้องอะไรนะครับผมอ่ามาดูกันต่อครับด้านข้างตัวรถครับ นี่ ทุกอย่างก็ยังสวยๆใหม่ๆอยู่นะครับดูเบาะกันก่อนดีกว่าเบาะฝั่งคนขับครับคุณผู้ชม นี่เบาะทั้งคันจะเป็นเบาะผ้านะครับนะเบาะผ้าเป็นสีดำลายกราฟิกตัดกับสีส้มแบบนี้นะครับก็สภาพสวยสภาพยังดีๆอยู่นะครับเบาะท้ายตัวรถนะครับก็ยังสวยงาม นี่นะครับผม ไม่มีรอยฉีกขาดหรือว่าชำรุดนะครับใช้งานได้อีกยาวนานนะครับรับประกันได้นะครับด้านหน้าตัวรถครับ พวงมาลัยเดิมโรงงานสามก้านสวยๆหล่อๆไม่มีฉีกขาดกระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะครับนะนี่ควบคุมผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวโดดนั่งในตัวรถดีกว่านะครับวันนี้ อ่ะ เข้ามานะบิดกุญแจหนึ่งครั้งนะไฟแสดงสถานะขึ้นติดครบหมดทุกอย่างนะครับไม่มีหมกเม็ดนะเรื่องไฟโชว์ สตาร์ทเครื่องครับนี่ ชึ่งเดียวติดแบบนี้ นะครับนี่คือรถเดิมรถแท้ๆจากโรงงานที่ผ่านการดูแลจากเจ้าของเก่ามาค่อนข้างดีนะครับนะภายในสังเกตได้ง่ายๆครับว่ามันไม่มีคำว่าโทรมเลยนะครับไม่มีคำว่าโทรมสวยสดงดงามหมดทั้งคันแน่นอนนะครับด้านตรงกลางคอนโซลตัวรถนะครับนี่เครื่องเล่นนะครับวิทยุก็เป็นของเดิมโรงงานที่ติดมากับตัวรถแบบนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลอง test ให้รับชมกันนะครับผมอ่ะลองเลยแล้วกัน
คุณค่าของวิตามินจากธรรมชาติ ผิวดูสว่างกระจ่าง
เดี๋ยวลองย้ายขึ้นก่อน ที่มันมีเพลงสักหน่อยนะครับเพราะว่าการเรื่องของลิขสิทธิ์ ไม่มีคลื่นเลย นะเอาเป็นว่ามันใช้งานปกติแล้วกันนะครับนะก็รองรับทุกอย่างนะครับก็ใช้งานได้โอเคนะครับจบสวยๆได้เลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับมีที่เสียบนะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เพิ่มเติมมาให้แล้วด้วยนะครับไม่ต้องไปติดไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับเหมือน Vios เจนเก่าไม่ต้องแล้วนะครับเจนใหม่เขาติดตั้งมาให้แล้วพร้อมใช้นะครับผม ส่วนระบบแอร์นะครับก็เป็นแบบปรับอนาล็อกแบบนี้ นะครับก็ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ทนด้วยนะครับนะใช้งานง่ายนะครับร้อนก็ปรับเพิ่มหนาวก็ปรับลงนะครับทุกอย่างนะครับควบคุมง่ายนะครับก็หมุนเอาสัมผัสเอาได้เลยนะครับมีที่เสียบ power outlet ด้านนี้นะครับสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ก็สภาพโดยรวมคือให้รับชมแบบนี้เลยว่ามันไม่มีการโทรมนะครับเกียร์เป็นออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ ไม่มีคำว่าโทรมเลยนะครับสภาพสวยสภาพดีแน่นอนนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปออกมาคล้ายๆลายหนังแบบนี้นะครับให้สังเกตว่าไม่มีรอยถลอกฉีกขาดชำรุดเลยนะครับสวยงามแน่นอนรับประกันเลยนะครับใครที่สนใจอยู่นะครับอยากได้ Vios สักหนึ่งคันนะครับนะที่ซื้อจากแหล่งที่มั่นใจได้นะครับได้มาตรฐานนะครับเพชรยนต์นะครับยี่สิบสี่ปีนะครับ ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับผมก็ใครอยากได้รถที่ได้ได้รับมาตรฐานนะครับเป็น dealer ใหญ่นะครับเป็นบริษัทใหญ่นะครับผมอ่าคำว่าเป็นบริษัทใหญ่เป็น dealer ใหญ่คือหนึ่ง นะครับคุณจะได้เรื่องของอัตราดอกเบี้ยพิเศษและมีไฟแนนซ์สถาบันการเงินที่รองรับมากกว่าสิบสถาบัน นะครับมีสถาบันการเงินรองรับมากกว่าสิบสถาบันนะครับแล้วแต่สเปคของลูกค้าเลยนะครับว่าลูกค้าสเปคเป็นแบบไหนนะครับเราก็พาลูกค้าไป อ่าไฟไฟแนนซ์อ่าสเปคแบบนั้นนะครับเรามีทางออกให้นะครับแล้วก็ข้อดีหนึ่งอย่างเลยก็คือหนึ่ง เขาถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ การย้อมแมวนะครับเขาก็จะไม่มีนะครับเพราะว่าด้วยชื่อเสียงนะครับด้วยระยะเวลาที่เปิดการเปิดทำการกันมานานเนี่ยนะครับถ้ามันไม่ดีนะครับถ้ามันไม่โอเคถ้ามันมีการถ้าเราทำการทุจริตนะครับในอาชีพอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้ครับสื่อโซเชียลมันแรง นะครับเพียงแค่ถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลนะครับเต็นท์นั้นก็ดับนะครับปากต่อปากอีกนะครับบอกเลยว่าไม่มีใครซื้อแน่นอนนะครับไม่มีใครกล้าย่างกายเข้ามาที่ของเราได้เลยนะครับแต่ของเรารับประกันได้ครับ ครบจบนะครับสถาบันการเงินแล้วก็ได้รถในมาตรฐานแน่นอนนะครับเราตรวจนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับ มีประสบการณ์มากกว่าสามสิบปีนะครับในการคัดเลือกรถนะครับแล้วก็ใช้หน่วยงานนะครับพิเศษนะครับถึงสามหน่วยงานในการคัดเลือกรถนะครับกว่าจะได้มันอยู่ที่นะเพชรยนต์นะที่มันรถมาจอดเรียงรายกันเนี่ยอันนี้เราอยู่สาขาที่สามนะครับโกดังที่สามนะครับนะ นี่ครับ อันนี้คือแค่โกดังสามนะฮะ เพราะว่าโกดังที่หนึ่งวันนี้รถแน่นมากครับเป็นวันหยุดนะครับผมก็ลูกค้ามาค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย ก็ให้รับชมกันแบบนี้เลยนะครับไปบ่นกันมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในเรื่องเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์ด้านหน้ากันบ้างดีกว่าเนาะว่าขณะสตาร์ทอยู่นะครับเปิดแอร์แบบนี้มีเสียงผิดปกตินะครับเสียงแคมเสียงวาล์วนะครับ แล้วก็สภาพห้องเครื่องจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวพาไปรับชมกันเลยนะครับแล้วก็คอนตามคอนเซปต์ครับผมจะไม่หยุดคลิปจะถ่ายคลิปเดียวยาวๆนะครับนะเพื่อให้เห็นนะครับภายในทั้งหมดนะครับแล้วก็ให้ความตรงปกมากที่สุดด้วยนะครับการแบบลูกค้าคิดว่าเอ้ยไปเปิดฝากระโปรงอีกคันนึงหรือเปล่านะครับคันนี้หมกหลอกลวงนะครับพอมาดูรถเหมือน พอมาดูรถตัวจริงไม่ตรงปกอะไรแบบนี้นะครับเราหลีกเลี่ยงเลยนะครับผมแฟร์กับลูกค้าทุกคนทุกท่านแน่นอนนะครับผมอยู่มาแล้วสองปีนะครับที่เพชรยนต์นะครับผมไม่ทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองแน่นอนนะครับ ถ่ายไปเลยคลิปเดียวดีกว่ายาวๆน็อตเดิมครับ คากเดิมครับซอกเดิมครับ ภายในเดิมครับ มอกอทุกอย่างอยู่ครบครับ ทุกอย่างเดิมๆครับ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มครับเครื่อง สอง เอ็น อาร์ ครับดึงก้านน้ำมันเครื่องไม่มีควันน้ำมันไหลเยิ้มครับ เครื่องติดอยู่นะดูที่ไดได้ครับไดยังหมุนอยู่เลย นี่นะครับ หน้าเดิมหน้าเดิมแน่นอนนะครับซอกในนี่ คานด้านหน้าเดิมทุกอย่างเดิม อ่าเดิมทั้งคันแน่นอนเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสนี่ นะครับผมก็สรุปง่ายๆเลยนะครับนี่สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ใครนะครับอยากได้ Vios นะครับเน้นย้ำว่าเอาไปใช้งานนี่ครับนะ เป็นรถที่สเปคแบบว่าใช้งานจริงๆนะครับถ้าใครอยากได้รถที่แบบขึ้นเหนือล่องใต้ซื้อคันเดียวจบหรือว่าเป็นรถคันแรกไม่อยากซ่อมนะครับอะไหล่ถูกหาง่ายใช้งานยาวๆมาเอา Vios ครับเชื่อผมเถอะนะครับนะอึดถึกทนแน่นอนนะครับนะรับประกันนะครับแต่ถ้าอยากมีงบอยากจะได้ที่มันใหญ่กว่านี้ก็หันไปหาเอาติดเลยนะครับก็จะเป็นได้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีฐานล้อกว้างกว่านะครับภายในก็จะกว้างกว่านะครับตามสไตล์นะครับผมก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหากใครสนใจก็ติดต่อมาหาผมนะครับที่วุฒิเพชรยนต์นะครับนะเดี๋ยววุฒิรับจบทุกกรณีให้เลยนะครับนะติดต่อมาครับผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า วันนี้ก็วุฒิไปแล้วละกันนะครับสวัสดีครับ